สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้เราจะมาลุยลีกกับ ไม่ใช่ลุยลีกสิเวลานี้มันเป็นเวลาตีสองแล้วทุกคน เราจะมาเล่น ด่านอารีนาด่านเก่ากับน้องคาเมนนะ แต่นี้แมวเราไม่ผุดทุกคน เราจะเล่นอันนี้ก่อน เจอกับน้องชาชานะ เออผุดสักทีแมวเรา อ่าเราต้องดักตรงนี้ โอ้โห ประเด็นคือมันไม่เบิ้ลนี่แหละ ดูเรามีโอกาสเบิ้ลตั้งสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าไม่ออก ดูมันเชิญโลมาแล้วนั่น ถอยให้มันหายไปไม่รู้หายไหม เออหายอยู่นะ ชนะแล้วทุกคน เอาไม่ชนะ ไปพูดตรงนั้นทำไมเอเรานึกว่าเราจะชนะเนี่ย จบแล้วชีวิตนี้ แทบจะมุดดินดีเลย เก็บเศษแทบไม่ทัน น่าจะชนะอยู่ทุกคน นั่น เก้า เอ็ม ต้องใช้แล้ว เออ เกือบแพ้ทุกคน คือผมลืมบอกไปว่าหลังจากจบนี่เราจะไปเปิดการ์ดตำนานนะ แต่เราอย่างน้อยเราก็ขอเล่นให้เป็นขวัญกำลังใจเพราะไอดีลองเราไม่ค่อยได้มาเล่นนะ เล่นให้เพื่อได้เป็นขวัญกำลังใจสักตาสองตาแล้วนะ แล้วก็ทำอีเวนต์ภายในตัวด้วย ที่ผมไม่อยากพูดดังเพราะว่าเกรงใจข้างห้องนะ ไอตัวเนี้ยมันกลัวแค่ไม่กี่ตัวทุกคน ตัวมันกลัวมากที่สุดน่าจะเป็นบอสซัมนะไอตัวแคมินเนี่ย เจอไนกี้แล้วแต่นี้ ขังคุก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ขอเล่นก่อน ถ้าไนกี้กระจายเมืองก็สวย ปลาดาบก็ต้องออกอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นตำนาน เรามีกันวิกไหมขอส่องก่อน เราไม่มีกันวิกซะด้วยทุกคน เรามีแค่ ยิงระเบิดอย่างเดียว มันจบเราไม่ได้อยู่ดี เออ มันจะบินก็ปล่อยมันบินไป เอาแบบนี้ก็ยิ่งสวยสิ เราจัดตรงนี้ก่อน เป็นสอง มันคงไม่ออกมาจากคุกแล้วก็เบิ้ลหรอกมั้ง เออ เสร็จพี่แน่บอกแค่นี้แหละ จบแล้วชีวิตเอง ขังคุกจะออกไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ไม่ออกสวย ไนกี้ก็ไนกี้เถอะ แต่นี้เจอกับตัวนั้นทุกคน ตัวแจกเราน่าจะพอชนะได้อยู่ อ่า ใส่ตรงนี้เหมือนเดิม ไม่ออกทีนี้ เบอร์สิบสองไป ออกเก้า มันไม่ออก แมวก็ไม่ออกนะ มันจะยึดเราไหมต้องมาดูกันนะ ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ อือหือแต่แรกก็ออกเลยทุกคน อัญเชิญแมงกะพรุนซะด้วยสิ นั่น สมน้ำแน่มันโดน คือแมวเราไม่ออกนะ แมวโอเค ไปไหนก็ได้โอ้โห ไปไหนก็ได้ไม่ออกอะ่ะ ทีนี้มันแจกเราอย่างเดียวทุกคน เว้นแต่ว่ามันจะไปสร้างเกาะ ปักธงอะไรเงี้ย ดูมันชั่วเลย เออ ไปไหมล่ะ จบแล้วชีวิตเองอะบอกแค่นี้แหละ ไม่ต้องสร้างนะทุนมันอะไรอะไรจะถูก ข้าง ส่งแน่ โอเค เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องตำนานนะทุกคน เปิดก่อนตำนานกันก่อนว่าดูว่าเราจะได้อะไรนะ สิ่งแรกก็เป็น ที่ขึ้นรางทักทายสุดสุดเก่งท้าทายสุดเก่งจริงเหรอโอ้โหแจกกัดเกลื่อน ท้าทายอะไรนะ อันนี้ก็กระโปง พระเอกของเราอยู่ตรงนี้ทุกคน แต่ก่อนนั้นเราก็ยังมีกุญแจ อยากเปิดกุญแจก่อน ของดีก็ต้องรอนะ ของดีเราก็ต้องรอนิดหนึ่งกุญแจอยู่ไหนเนี่ย กุญแจมันเปิดมันเปิดยังไงเนี่ยเออตรงนี้ไง สีแดง ชึบ ทองกระโปกมาก งั้นก็ขอเปิดเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้ทุกคนกำลังจะส่งน้ำหน้าผมอยู่นะ เพราะว่าไม่ลีลาเพราะว่าลีลาไม่เปิดสักทีเลยนะ ตั๋ว ขอสักยี่สิบขอห้าใบก็ได้อะ ห้าใบนะ หนึ่งใบโอ้โห ไม่อยากแจกขนาดนั้นเลย งกเกิน อ้าวการ์ดในตำนาน ถึงเวลาสักทีตานี้ ปึ้งอื้อหือ ไม่น่าเลยกากกว่าอีเอ กากกว่ามันกากกว่าตัวไอดีหลักอีกทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกับเราด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ